เข้าสู่ ดูนะครับว่าผมมีเกียรติแค่ไหน ใครๆก็ไหว้ผม
ระวังชน
ใครๆก็ต้อนรับผมโบกมือต้อนรับผม อย่างชื่นอกชื่นใจ เพราะผมคือแขกผู้มาเยือน สังเกตดูนะครับ ว่าทุกแผงลอยเขาจะเคารพผมมากเลย จะมีรำไหว้และไหว้ก้มหัวเข่าย่อลง คนที่นี่จะหัวเข่าแข็งแรงมาก ซึ่งเขาซ้อมกันทุกวัน
สวัสดีจ้า
ใครจะรู้บ้างไหมว่าผมไม่ได้จะแวะมาซื้อ ผมแค่ถ่ายรูป ขอบคุณมาก
สวัสดีจ้า
ช่วงนี้จะเข่าไม่ค่อยดีนะครับ เข่าตรงเหยียด
สวัสดีจ้า
สวัสดี สวัสดี
ทางโน้นเข่าเริ่มดีอีกแล้วนะครับ หัวจะถูพื้น อีกนิดนึงคางถึงพื้นดินเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สาวน้อยก็มานะครับ ถูกปลูกฝังไว้ตั้งแต่เด็ก
ขาเข่าเนาะ เขาตั้งฝั่งเดียว
ร้านนี้ขายได้ ร้านนี้
ขายได้สักสองชุดก็พอแล้ว
แม่นครับ
วันหนึ่งต้องไหว้กี่ย่อแล้วเนี่ย นี่มีคนจอดซื้ออยู่เด้อ ว่าไป
ท้ายสุดมันที่จอดกันมันแออัดไป
ที่เข้าร้านเนี่ยก็เก่งจ้า